อะไรแบบลุง
ตั้งแต่มายังบ่หยุดกิน
เค็ม เค็ม
เค็มยังเดี๋ยวนี้
อ้าว นี่ละสายมันเนาะ
เพิ่นบ่กินใสเพิ่นว่า <laughs> สบายดีพี่น้องตอน มืดตอนค่ำ อีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ หากะกลับมา บ่เหิงก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคือเก่า
สบายดีพี่น้อง
ข้าวคั่วคือเก่าบ่ดาวกะ
เดี๋ยวเฮ็ดเป็นมื้อ
ปิ้งหยัง อันนี้ ปิ้งส้มปลาบ่ ส้มปลาตอง
สมปต้องสมปยังแหละ
ส้มปลาตองหรือปลาโด
เขาก็เห็นงามและ
ไข่ปรุงกระย่างไฟโลด
หน่วยไข่ปรุง
เนี่ยเป็นหมากแค่นะ
ไข่ปรุงอันร้านที่เฮาซื้อนี่ผัดบ่เด็ดแก้บ่แก้ง่ายๆร้านที่เซาเอื้อยซื้อร้านแรกน่ะมันแก้ยากไข่มันบ่อยากสุก ข้าวคั่ว
โอ้ย
แล้วก็มีขัวจิรอ
ต้องหอด
สบายดีเด้อพี่น้อง
นำพี่น้อง ไปขัวจิรอเนย นี่ขัวจิรอน้องเนยปลาลุงเอ้ยกินข้าวแลงก็แจ่ว
ก็ให้เป็นลูกภาพรู้เด็ก
เฮ็ดนี่ก็ไว้ใส่แกง มื้ออื่นซะตื่มใส่กัน
แกจะโตพอ รอบกันนะ
23
เออสามโต เก่งอยู่
ไอ้ที่อาหารก็ได้สุดเนี่ย
ตะกี้ได้แล้วกว่านี้
มันไปขุดกับคำพอง แค่อะไรให้ไปขุดบัตรหอดบัตรหน่อย ให้ได้เป็น10 นี่นะ
กำลังย่างไฟพี่น้องเลย
นั่นคือเป็นอย่างกับปู
หิวข้าวก็หิวบาดนี่
เนี่ยกับปูกลางคืน ปูยัง ปูดา
ใช่
ไป
ปูนาปูไข่
โอ้ไปเงี้ยน้ำเด้หรอก
ไปบ่
ได้ไป
เอาไปโพดไว้อยู่หัวเลยเด้อ
ไอ้บุไปแล้วบุไปแล้ว
ไปวันน้องแต้คุณนะ
ไปปลาอิหยังไว้นั่นน่ะแป้นน่ะถือไว้ของกินของกินน่ะโอ้ยนี่ มาเบิ่งอาหารแลงเฮา ขนมหัวจีรอแจ่วปลาแดกข้าวต้มมัดพี่น้องเอ้ย กะปิ้ง ซี้นแห้ง
ต้มยังก้อนถ่านก็ยังร้ายให้
ไข่ ข้าวแลงนำกันพี่น้อง
ถ้าตกมาอีก
โอ้ยต้มมาม่าได้จนบ่าแห้งเบิดเมื่อวาน
ต้มมาม่านะ
ไม่นางกลางรถขนาดน่ะ ค่อยสินั่งคอกเองเด้อพี่น้องเอ้ยขออนุญาต
หมดแล้ว
เขาก็มีหมดบ่
หมดติกระ
หมดยึดคล้องมาเลย
มาเลยพี่น้องเด้อ ดูเขาปั่นไปติดไป
เอาเอกสารได้ติดมือเรา
กินข้าวกินข้าวพี่น้องเข้ามาเด้อกินข้าวนำกันเด้อเบิดสุขุสุคน ไปอัน วัดป่ามหาโชคก็เจออันนักร้องเนาะ สองแรงสอง ผลงานเพลงแล้วผลงานเพลงแล้วสีดังอะ
เพลงเราช่วยเรากับวันตามหาโชคนะ
เป็นล่าสุดของเราแล้ว เอาไปพู้นเนย พาติบข้าวนี่ สบายดีพี่น้อง มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ น้องเนยคือนั่งแบบบ่อยากเลยมื้อนี้ พ่อเข็มกับแม่น้ำคือจุ่มสั่นใส่
นั่งรถทั้งวัน
ไปเบิดมื้อ คั่วจิหล่อน้องเนยปะลุงเอ้ย
ดีมา มันสิใหญ่ขึ้น
คันตา
เอามา
มันคัน น้องว่าประคบฮอด น้ำมันลง เอาขา
หอดอ้าวเฮ้
ยายก็ได้กินเห็ดแกงเห็ดปวกหลายเนาะ
บ่
ขายเบิด
ขาย ขายมันจะดอกจุ้ง
ถ้าใส่ข้าวเย็นเนี่ยอยากเป็นอันนี้ลูก ไข่นะ แซ่บๆ เลย แซ่บ ผู้ซื้อกันเลือกอันแม่ค้าเลย แม่ค้างามๆ คือสิเฮ็ดกินง่าย คือสิเฮ็ดกินแซ่บนะ
ได้เรื่องแม่ค้า ได้ไข่บ่สุกว่ะ
ได้ผู้เฒ่าๆ แน่ โอ้ย บ่แซ่บวะ อลีเลย แม่นอลี คิดไว้ในใจก็ได้ อันนี้แซ่บ ส้มปลา เอ้า เจ้าเผา
ขอบคุณค่ะ เป็นหยังวะหัง
มันเป็นอะไร
มันร้อน มันเอา
อาบน้ำไป
นี่
ก็อาบน้ำเที่ยงกัน
เ
ตรียมตัวบ่ ขออนุญาตนั่งสุภาพกันเลย น้องเนยก็กินก้อนหนึ่งก็เกือบบ่เบิด ก้อนใหญ่
ก้อนใหญ่จะปัดเนี่ย
ไข่แล้วเจียวอะ มัน
คือจะหยาบ
ไปทางล่างพอลูก มันหยับยับยับ นั่งอืดนะมึง กินของมันข้าว กินขนม กินข้าวมันเสียงไงไปจัก
เอาหลายอย่างผสมด้วย
ใส่แป้งนั่นบ่ มาแบ่ง
ผสมใช่ยัง คือหมู
ลูกก็หากระดิ่งพี่น้องเอ้ย เออ คือสิเมื่อย มันมาทางยาก ทางลงมาทางบ้านเฮา กับตอนขาไปน่ะ ไปผิดทางเลย
ไปผิดทาง ขี่รถจักรกับไคแน่
ไปรถเจ๊เจ้าเหี่ย
ไปรถเจ๊เสีย บ่อนลุยน้ำ
มันบ่แน่นนะไป
อ๋อ เรื่องว่าสร้างเลยลูกเอ้ย
เด้ มื้อนี้ตะคุ้มยังไงสิบ่ได้
อันคุ้มบ่อนเฮาลุยมานั่น บ่อนมีฮอดปลา ว่าไง ยาวเนาะ
วังข้างๆ นะ ว่าข้ามาตะกี้ในป่าเขาจะเอาในป่า เฮาแบบเบิ่งเขาอยู่ เฮาเฮ็ดไปคือกัน เฮาบ่ได้กล้า
ในหัวเขานะ
เขาจกเอา
เขาหลายบ่
หลายเติบติ
เล็กน้อยเออแล้ววะ หมู่ได้ปลา เฮาบ่ได้ผู้เดียว
ไปจกเอา
โอ้
ได้หลายบ่
ว่าเราผมโดนแหละ ไป
เอาขอยังนั่งหาเนาะ
แต่เขาเบื่อ เอาก็สิอิ่มเลยอะ
อิ่มก็อิ่ม
ตัวได้กินอยู่ข้าวต้มนะ ข้าวต้มก็กินแหละ ไปกินข้าวต้มแน่เลย
อิ่มยังอิ่มข้าวต้มนี่
ไปเอาหากินไปเช้าบ่ หรือว่าไม่เช้า จะไปโรงเรียนแต่มื้อนี้บ่ได้ไป จ้ากระตูบแน่ หมู่ก็บ่ไปว่าซั่น ฝนก็สิตกว่าซั่น เลยบ่ได้ไป
ยังลำบากอยู่ เขียวอะ
ปวดแขวบ่ ถอนออกไปนะ
มื้ออื่นถอนออกบ่ กลางคืนบ่ได้ มาจากโรงเรียนซะก่อน
ย้อนหา
เอา ก็เด้อ
ลูกกระทะใช้แล้ว
ไปทอดอยู่ห้องหมอว่าซ่า
อืม
ห้องหมอทอดไหนสิ
หมอดาวนี่เขา
หมอดาวค่ะ
นั่งเลยนะ
นั่งที่ขาแล้วกัน
อืม ผมยอดดอกหมอดาวเห็ดปลอดภัย
ปลอดภัยตะกี้บ่
ทอนมาได้ช่องชามเหล่มบ่
หมอดาวเห็ดไลฟ์ไปตำหยาแต่แตะรถท้ายลืม
เต้า ให้เด็กหายอายุแต่หาอดทนไว้
เฮาจะหายอยู่ เขาบอกว่าหายแล้วบ่
ไอ้ย่า
เอาเรื่องไปนำทางมาพี่น้อง เขาเจ้ากับทำทุ่มเฮาเนี่ยตัวเขียวตัวเหลือง
คนมาก็ป้อ
ตัวเขียวนั่นก็มีเนาะ
พอจะเห็นอยู่แต่ไกลไปนะ
เขาเกี่ยวขาวเขามาขัด เกี่ยวขาวเขาตู้กระตารุนเดียนอะไร ใครแบบไทยอ่ะ
อืม อะไร นี่สิมาให้สิได้
มันก็จะยับ
จะพันเนาะ
จะเสียเท่าแล้ว
ต้องพันเนาะ แพงบ่
มาเสื่อมเป็นสุดท้าย
อืม
ปัญญาเลยว่าเขาเหี่ยขา
เขาก็ไม่อุ่นค่ะ
อื่นได้ไปใส่แม่เขาจิ้มแก้ม
เขาเก่งกับว่าเรื่องออกแล้ว
ไปลุงกินหัวฟันอยู่จากจิตนี่ไอ้นั่นนี่นะ
ไปดูมัน ไม่นั่งหิวแห้งฉันขอติ๊กแก้ม
ครับเขาตื้อๆฮะ
กดกิโลน้องเนยไปกดมาไปซื้อของกิน เจ็ดโจร
มาเป็นยามาเบิด ข้าวก็แง่มได้ เขาเอาเหมือนปีนได้
อ้าว
เขาเข็มกับบ่ได้เมา เฮากับบ่ได้เมาพี่น้องเลยรถกับอะไร สุกดีเลย
จะมาเออ
ไปคงว่าไกลอย่างซื่อๆแล้ว
ใครเมาแอกแอกแล้วพี่น้องเอ้ย
มือติดจากเนี่ยรถบาบอย ขนาดก้มในโทรศัพท์ยังบ่เมาแต่ว่ารถเจ้ท้ายแล้วก้มในโทรศัพท์เนี่ยเริ่มจากวิ่งหัวอยู่แล้ว
มันเป็นน้ำเฮา ผ่านเฮา
บางทีมันก็มันเป็นน้ำบางทีมันก็เป็นน้ำกลิ่น
อ๋อกลิ่นแอร์
กลิ่นแอร์
แม่น
บางทีบางคนน่ะห่างกายเขาจะหับมันก็ได้แต่ว่าเขาห่างกายบ่หับเลย แต่ว่ากลิ่นแน่รถบาบอยเนี่ยได้อยู่
กินเก่าแล้ว
มันเก่าแล้ว สิบ่ไปซื้อรถอีผูผุมาขับบ่เฮาคำแม่นมีเงิน มันจะบ่มีกลิ่นแอะมันจะบ่มีกลิ่นอันสี
อิ่มไหมล่ะ
รถอีผูผุเออ รุ่น คือบ่มีนะแบบเขาคือมีอย่างนะ
ถือมันยังได้ไม่ได้สอบมากนะ
ว่ามันจะบ่มีกลิ่นแอร์ พังแบบเปิดกระจกแล้วนะ ลมพัดแบบ เลย
โอ้
เนาะ ลงมาจะโหลดตาเลย
นะ มึง
ไม่ได้กี่ฝุ่น เอาบ่ไปเนาะ
แนะนำต้องซื้อเลยแนะนำ
ไม่เอาบ่เอาไม่เอา
ตะกี้ว่าเขาบอกว่าที่นอนอยู่ว่าเห็นใหม่แล้วก็ เพื่อน ยังไงเลยจะพูดมันจะตาย
เราเพิ่นบอกเพิ่นได้เข้าใจแล้วหมู
งงเลย
อืมเลย ต้องซื้อมาลูกตัวนี้
ห้างก็ยังงง
ผมป้าก็แซ่บอยู่ ต้องซื้อกินกันหน่อย บ่อยากยาแล้ว
เรามีเอา2 โล
อืม
160,000
เอา60,000ของเรา
อืม
ตกใจเบิด ไม่ได้ตกใจไม่ได้ตกใจเดียว
อืม
มันก็แซ่บอยู่แล้ว
รสชาติอันเดียวกับมาแต่
วังเวียง
วังเวียงแต่ว่าวังเวียงมีหนังหมูนำ
อืม
อันนี้อาจจะมีชิ้นหมูผสมมาจาก
นี่นะ นี่สิหมูติ
จะได้เบิ่งคือนะ
บ่แม่นละ นี่จะปลา
ชิ้นปลาใหญ่เนาะพวกปลาอันนั้นนะตัวใหญ่
ปลากบาน เอาว่ะ
ๆมันปั่นผสมกับปลาตอง
อืม มีการผสมกัน
แล้วเอามาปั่นแล้วก็ห่อห่อห่อแล้วก็เปิดออกมา
มันสื่อ20,000หันเข้าหาแล้ว ลงมาเข้าหา
มันเขาไปอุก่อนหรือว่า มันเขาไปอุอย่าบอกมันเขาไปตอบไปนะ
ก็ต้องอบนะ
โอ๊บเลย
อบหน่อยหนึ่งนะ มันแข็งเนี่ย มันอะไรคาย
ที่งานเบิดที่ว่าใครกินอ่ะ
ก็อิ่มแล้วบ่อิ่มเอาอีกไหมเอาบ่
กิน
อิ่มแล้ว ห้องตรงนั้นมันอะไรนะ ก็เข็มจะไปเยี่ยมเข็ม
บางกังก็บอกต่อ
หมดในเบิ่งดอกเนี่ย
งานก้อนกับไปเบิ่ง บ้านก็ไปเบิ่ง
โอ้ยมันด่ากันโอ้ยนอน
ให้จ๋าก็ใช่ นั่งก็อิ่มแล้วพอแห้งซ้อมก่อนยังกระไร
อิ่มแล้ว
ไม่รู้คุณอยากนั่ง ตีทั้งแรกตีทั้งอยู่ตารางเลย
นี่เด็กเซนบ่ตะลุง
หืม
เด็กเซนเนี่ยเซนดี
ตาสู
เด็กเกินพระเจ้าจูบไปแล้ว
ตาเป็นอะไร เออถามตาเป็นอะไร
เป็นตาสู
อ๋อ ตาเป็นพวกของยายอ่ะ โอ้ยพี่น้อง
ให้มันจะอยู่ในเกิน
เก็บป่ะ
เจ็บปวด ปวดโอ้ยเจ็บ แต่มาเลย
ซื่อๆก็เป็น หลายคนก็ว่าหมดกัดบ่ หมดกัดลูกถามเลย บ่มีหยัง บ่มีหยังกัด บ่มีหยังตอด
ตาต่อนะ
เลี้ยงวัวอยู่ดียังสูง
อยู่ดีๆก็เป็นเองนะ ถ้าว่าแมงไม้เข้าก็บ่แม่น แมงไม้เข้าอยู่
เป็นแมงไม้เข้ารักเสือ คนก็เกลือแล้วมันเหมือนเขากัน คนก็ใจต่อต่อต่อ ไปต่อต่อต่อบ่เคยเลย
พ้อกันคลิปหน้าเด้อป้าลุงเด้อ บ๊ายบาย